โมง พอ ฉันได้ทำใจจะเลิกตาละโอ้ยเมื่อไร คนใดจะเอาเธอลงโอ๊ย
แม่แพร่มอะไรเนี่ย
โอ้ยหลังกูจะหัก
เฮ้ย
แต่ว่าเพื่อผู้ชายทำได้อยู่แล้ว
โอ้
มึงเลือกดูสิ ระหว่างเม็ดพริกกับข้าวอะไรเยอะกว่ากัน
ทำไง
กระตุ้นหัวใจ
สงสาร
แม่ตายตาไม่หลับ
เดี๋ยวนั้นไหนแม่
ทางนู้นทางนู้นนู้นนู้นอุ้ยปลาตัวเบลอเลยอ่ะ
ไหนไหน
ไอ้ปลาอะไรเอ่ยว้าย ทางนั้นทางนั้นก็มี โอ้ยตายแล้วอุ้ยอุ้ยตายแล้วฝรั่งเลยอ่ะ
แม่ แม่ไอ้ดุกกุย
มึงบาปกรรมเวรกรรมมันกำลังวางไข่ มึงเล่นอะไรก็ไม่รู้
โอ้แม่ เออ วานขอน้ำมนต์หลวงพ่อล้างมือหน่อยได้ไหม
มึงนี่จริงๆเลยดีดี้มึงหิวข้าวเหรอพักข้าวหลามมากินด้วย
อืม
ไม่เป็นไรมากป่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตายแล้ว มึงเนี่ยอนาจารตลอดเลยนะ
ดูแม่
เฮ้ยตายแล้วมาดูสิเนี่ยบรรยากาศดีมากเลยอ่ะเนี่ย ว้าย ตายแล้ว
อะไรครับ
โด
ครับ
ดีดี้ช่วยแม่ดูสิกลางทะเลภูภูโผล่โผล่ใช่คนกำลังจมน้ำหรือเปล่าลูก
เฮ้ยแม่คนจมน้ำ
ว้ายตายแล้วตายแล้วคนจมน้ำคนจมน้ำไปช่วยกันนะลูกต้องไปช่วยกันนะลูกไปช่วยกันนะลูกนะว้ายแต่ลูกก็ไม่ได้ทำไงดีแล้วลูกลูกไปช่วยกันนะลูก
ดีดีไว้น้ำไม่เป็น
ไม่เอา
นะโอ้ยแต่แม่ไม่ช่วยเขาเขาตายนะลูกนะ
ไปเลยไปเลย
โอ้ยแม่อยากช่วยเขาอ่ะ
อยากช่วยก็ไปเลยนะไป
แม่ไว้น้ำไม่เป็นมึงถีบแม่ไปอย่างนั้นนะถ้าแม่จมน้ำตายว่าไงกูอยากช่วยแม่
อยากช่วยแม่ไปเลยไป
เฮ้ย โอ้นึกว่า
แม่ ช่วยด้วยเจ้าว่าจมน้ำ เออ ไหวไหมเนี่ยแม่
โอ้โหด้วยความแข็งแรงของคุณนาย
โอ้ย จะเลิกน่ารักกี่โมงพอ ฉันได้ทำใจ จะเลิกน่ารักโอ้ยเมื่อไร คนใดจะเอาเธอลง โอ๊ย
แม่แพร่มอะไรเนี่ย
โอ้โห โอ้ยหลังกูจะหัก
เฮ้ย
โอ้ยแต่ว่าเพื่อผู้ชายทำได้อยู่แล้ว
เอามันขึ้นมาแม่
ไปแล้ว พระคุณพระคุณพระทูลกระหม่อม
ดีดี
ของหญิง
เป็นไงบ้างดีดี
โอ้ยแต่เรา
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้
โอ้ย
ไหวไหมเนี่ยไอ้
เป็นไงบ้างเนี่ย
พลังดีนี่
หนุ่ม
เป็นไงบ้างเอ่
โอ้โหพาเจ้าเด็กทีมมาแล้วครับ
ย เฮ้ย
เฮ้ย จะทำไงดีเขาจมน้ำแล้วแล้วช่วยเราเราอยากจะผายปอดเราเราอยากจะเมาทูเมาแต่เราทำไม่ได้เราเป็นผู้หญิง
เออ
เออ
ถ้างั้นเราปั๊มหัวใจก่อนนะ
เอาเลยเพื่อน
ช่วยเหลือเขานะลูกนะช่วยเหลือเขา เป็นไงบ้างเนี่ย
มึงเลือกดูสิ ระหว่างเม็ดพริกกับข้าวอะไรเยอะกว่ากัน
ผสมกัน เม็ดพริก
เข้าตาด้วยเหรอหุ้ยน่าจะไม่ตายนะสำลักน้ำออกมาแล้วแล้วผู้ชายคนนี้ล่ะเขาจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ลองดูดิ
เธอเธอจ๋าฮะ ว่าไงนะหวานเจี๊ยบเลยเหรอ ได้ส
แม่
ิ
คุยกับใครอ่ะ
ฟังสิประจรเขาอยู่ เออ
สี่พจรเต้นเปล่า
เออ เต้นนี่ยังไม่ตายหัวใจเต้นดึ๊บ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 ข้างหูเลย
อ่อนแรงมาก
อ้าว
ต้องให้ความช่วยเหลือ
ทำไง
กระตุ้นหัวใจ
สงสาร
แม่ตายตาไม่หลับ
สง
เดี๋ยวตอนนั้นน่ะฉันจะฟังชีพจรคนนี้ก่อน
สงสาร
อะไรมึงพูดอะไรอ่ะ
ฉันจะฟังชีพจรคนนี้ก่อน
ชีพจร ชีพจร เป็นไง
เฮ้ย ไม่มีสัญญาณตอบรับ อุ้ย สวยจัง
โอ๊ย
เฮ้ยเขายังไม่ตายหัวใจตึ๊ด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 อยู่เลย
จริงเหรอพี่เต่าเชิญยิ้ม
ไอ้ก็หาละกาหรอ
เอาไงดีแม่
ทำยังไงเนี่ยเหรอ
ครับ
ในเมื่อ
ตายยังเนาะ
ผู้ชายสองคนนี้ เขายังไม่ตาย ช่วยเหลือเขาให้ฟื้น พาเขากลับไปบ้าน และจำคำแม่เอาไว้ ว่าผู้ชายสองคนนี้ เขา จะตายไม่ได้
เฮ้ย กลับไปบ้านหายาให้แม่แดกด้วยนะ
เออเออเออเดี๋ยวกูจะเอายาให้แม่กิน
เออ
ไอ้หนุ่มไปเดี๋ยวข้าพาไปรักษาเมื่อกี้เองพูดว่าอะไรนะ
และแล้วคุณนายก็มีคำสั่ง ให้เจ้าสองคนพาเจ้าเด็กกับเจ้าเด็กดี ไปปฐมพยาบาลที่บ้าน